สบายดีทุกคน พากินพาเที่ยวเจ้หล้า Channel มื้อนี้บ่ได้กินข้าวกินอาหารให้พี่น้องเบิ่งเด้อ สิมาเปลี่ยนเป็นการกินยาแทน เบิ่งแหน่ทุกคน เบิดเป็นโตป่วนแม่ก็มาวน <laughs> อยากออกคลิปนำแม่บ่ลูก มา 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 มาออก เป็นหวัดเท่าใดมาวนแหน่ สบายดี อะ อะ สบายดีพี่น้อง ผู้ชายเด้อนี่ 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 มีหางยาว อะ สบายดีพี่น้องเด้อ เบิ่ง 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 อะ สบายดีทุกคน มาอยู่นำแม่เด้อนี่เด้อ สองโต โตป่วน เอาไปอยู่บ่ลูก ไป เป็นไข้หวัดทุกคน เบิ่งแหน่ ต้นปี ท้ายปีก็เป็นไอนะ พวมเซาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่ง มาเป็นไข้หวัดอีกแล้วทุกคน โอ้ แสบ แสบจมูก แสบโฮงดัง หม่องนี้เป็นออกฮ้อนเป็นเล่าเป็นเล่า แต่มื้อวานพุ้น แปลก หนักหัวบัดนี้ น้ำตาลนี่ไหลเลย พี่น้องเคยเป็นบ่ เป็นหวัดสุดนี่ต่างเว้ย มีไอนำอีกนะ บ่อยากข้าวอยากน้ำ กินข้าวตอนเที่ยงนำเพื่อนร่วมงาน แล้วก็มาแต่ตอนเที่ยง โอ้ย เกมเลยทุกคนเอ้ย นี่กินยา มันเป็นยาต้านเชื้อ แก้ไอ รักษาสุขภาพเด้อทุกคนเด้อ นี่แหละเพิ่นว่า สุขภาพดีบ่มีขาย หาซื้อได้ยาก ต้องดูแล อุ๊ย เฮ็ดของแม่ตกลูก โอ้ย <laughs> ตัวป่วน ตัวป่วนมาวน <laughs> ตัวป่วนมาวนวาย มาวนแม่แล้ว อย่าบอกลูก โตป่วน โตป่วน โตป่วนมาวนแม่บ่ลูก นี่ เอ้า มันวนแม่นะ มันวนแม่ เอาไปนอนดูปะ มาวน มาวน ติดติดเฮา ผู้ใดเลี้ยง ผู้ใดเอาใจใส่ เพิ่นก็มาหาผู้นั้นแหละ สัตว์ ลูกชายเอามาเลี้ยง เป็นไข้หวัดเกมเลยทุกคนเอ้ย นี่ มียาดีไอแน่ มียานี่แน่ เข้ากันเลยนะ นี่ทุกคน หกเม็ดได้เนี่ย โอ้ย เรียกว่าสุขภาพดีบ่มีขายคือเขาว่าเด้ สิลงบาดเดียวเด้อทุกคน สิเอาลงบาดเดียว อึบโลดเด้อนะ อึบโลด ยาเป็นถุงพู้น เป็นแต่มื้อวานพู้นทุกคน แต่ว่าก็ยังถ่ายคลิปได้อยู่มื้อวาน ตัวป่วนบังกล้องแม่นะ เบิ่งแหน่ ติดติดค่ะ เบิ่งแหน่พู้น บายดีทุกคน บายดี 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 บายดีทุกคนเด้อ เก่งๆ ได้นี่นะ เก่งๆ ได้ไดเนาะ เนาะ อ่ะ เอาไปเบิด แล้วก็สิใส่ยาอมนะ เป็นไข้หวัดสุดนี่หนัก เสียงจนมือเลย มือล้างจมูกข้างหลังนั่นแหละ แต่ว่าใบแมวแล้วก็มาจับยา บ่เป็นหยังดอกเนาะ แล้วก็เช็ดมือเช็ดหยังอยู่
เสียง
หือ
เสียงอีสัง
จอกน้ำขวม แมวเฮ็ด
จุดธูปบ่
เออ มาจูด
มาจูดอีสังตอน
จักเด้ มาจูดตอนนี้
เออ คือ
มันแม่นอีหยังเด้ เขาว่าเสียงคือปืน บ่แม่น เขาจูดพลุ
เออ คือบ่เสียงไฟระเบิด
แต่ปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ บางอย่าง เกมแล้วทุกคน เป็นหวัด มื้ออื่นนี่แหละบ่ได้ไป ไปทำงานแหละ คันไข้ก็สิได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง คันบ่ไข้ มื้อนี้เอาคลิปกินยามาฝาก อยู่เฮือน เอาล่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ มาเล่าสู่ฟัง เพื่อนๆ มียาดีแบบใดบอกแหน่เด้อ เจ้หล้าก็กินแบบนี้แหละ ดีบัส <laughs> อินดีบัสลาว กับเซฟา ยาดีไอแน่ แก้อักเสบคอ หนักหัว จามนำแต่เช้า เอาละ โตป่วนหมดหลาย บ๊ายบายทุกคน นอนหลับฝันดีเด้อ